สวัสดีครับ วันนี้มีเมนูสลัดมาแนะนำนะครับผม นี่ครับ สลัดสูตรผมเอง สลัดโยเกิร์ต แต่ว่าวันนี้พิเศษครับ ใส่เต้าหู้ไข่ไปด้วย นี่ โยเกิร์ต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สลัดบาร์ นี่ สลัดบาร์จากบิ๊กซีนะครับ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง สูตรนี้ง่ายๆครับ สำหรับใครที่ จะควบคุมแคลอรี่นะฮะ เพราะว่า โยเกิร์ต เรา ควบคุมแคลอรี่ได้ เพราะว่ามันมีแคลอรี่บอกนะครับ ว่าประมาณ แปดสิบ เท่านั้นเอง ส่วน เต้าหู้ไข่นี่ก็ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เท่านั้นเองฮะ ถ้วยผมไม่พอ ครับ โห ใครบอกว่าสลัดกินไม่อิ่มนี่ผม ผมเถียงเลยฮะ เยอะมาก ผม จัดจานไม่สวยเลยฮะ นี่ครับ มือเนี่ยแหละครับ กิน กินเอง มือเองเนี่ยครับ โยเกิร์ตครับ ใส่ไปเลย อืม พาม แต่เดี๋ยวรอเต้าหู้แป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ สลัด เต้าหู้ไข่ฮะ ไปเวฟมาแล้วร้อนๆ นี่ บางคนใส่ไข่นะครับ เราเบื่อละ ใส่เต้าหู้ไข่นี่แหละ อัดโปรตีนเข้าไป โอ้โห สุดยอด อืม นี่ไงฮะ น่ากินมาก ราดอีกนิดนึงเพื่อความสวยงาม สวยไม่สวยแต่ไม่รู้ครับ แต่มันอร่อยอะ <laughs> บางคนบอกโอ้โหหน้าตา โยเกิร์ตนี่ สิบห้า บาทนะครับ เต้าหู้ไข่ เก้า บาท สลัด ยี่สิบเก้า บาท รวมกันก็ ห้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองฮะ แคลอรี่ก็ทั้งหมดเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองนะครับผม ผักเราไม่นับนะฮะ ก็จะเป็นผัก ศูนย์แคล เต้าหู้ เจ็ดสิบ แคล ส่วนโยเกิร์ตเนี่ยก็เพียงแค่ แปดสิบ แคลเท่านั้นฮะ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลพอดี นี่ครับ อย่าลืมไปทำกันนะครับ สุดยอดครับ สวัสดีครับ